อากาศหนาวแบบนี้หลายคนน่าจะกำลังมองหาที่พักรับลมหนาว ซึ่งแน่นอนตัวเลือกอันดับหนึ่งในใจคงหนีไม่พ้น เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ Stay Here นอนได้แล้ว อี พี นี้จะพามาแนะนำบ้านพักที่เขาค้อ กับที่นี่บ้านไร่ระเบียงหมอก จะน่านอนแค่ไหน ตามมาชมกันเลยค่ะ บ้านไร่ระเบียงหมอกเป็นบ้านพักที่เหมาะสำหรับครอบครัวหรือแก๊งเพื่อนฝูง ภายในที่พักตกแต่งแบบร่มรื่นเงียบสงบ และมีจุดชมวิวสวยมาก ยิ่งถ้าวันไหนโชคดีก็จะสามารถมองเห็นทะเลหมอกกันได้จากตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของบ้านพักมีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่พักสองคนไปจนถึงสิบคน ราคาหลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หกพัน บาท และมีบริการเต็นท์ให้เช่าด้วยค่ะ ซึ่งใน อี พี นี้บ้านพักที่เราจะพามาแนะนำชื่อว่าบ้านชมพู ซึ่งเป็นบ้านพักสำหรับ สิบ คน ภายในจะเป็นยังไงบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาจะพบกับเตียงนอนขนาดใหญ่หนึ่งเตียง ถัดมาจะเป็นเตียงนอนเล็กตั้งอยู่ริมหน้าต่าง ทางด้านขวามือจะเป็นห้องนอนอีกห้อง ซึ่งมีเตียงใหญ่อีกหนึ่งเตียง พร้อมกับมีทีวี โต๊ะกระจก เครื่องปรับอากาศ และมีหน้าต่างสำหรับชมวิวทะเลหมอกด้านนอกได้จากในห้องเลยค่ะ มีกาน้ำร้อน ชุดเครื่องนอนให้พร้อม และมี Wi-Fi ฟรีด้วยค่ะ และถ้าเปิดประตูออกไปจากห้องนอน จะพบกับมุมพักผ่อนเล็กๆ ให้ได้นั่งเงียบๆ ชิลๆ เหมาะกับการจะมาชาร์จพลังงานใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ ต่อไปมาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำที่นี่มีให้สองห้อง และมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสองห้องเลยค่ะ ด้านข้างตัวบ้านมีพื้นที่ครัวให้ได้ใช้สอย และมีอุปกรณ์สำหรับทำครัวให้ เรียกว่าพร้อมสำหรับจัดปาร์ตี้กันเลยค่ะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะที่นี่ยังมีดาดฟ้าด้านบน สามารถขึ้นไปชมวิวหรือจัดปาร์ตี้เล็กๆท้าลมหนาวกันได้เลย เรียกว่าเป็นบ้านพักที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เหมาะกับการมาพักผ่อนหรือมาปาร์ตี้กันทั้งครอบครัวหรือกับพวกเราชาวแก๊งค่ะ บ้านชมพูราคาอยู่ที่ สามพัน บาทถึง หกพัน บาทต่อคืน ราคาขึ้นอยู่กับช่วงเวลาค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เราไปช่วงเดือนตุลาคม ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะ และที่นี่ยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเข้ามาพักได้ด้วยค่ะ คิดตัวละ ห้าร้อย บาท สามารถติดต่อจองล่วงหน้ากับทางที่พักโดยตรงได้ทาง ไอ ดี ไลน์ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ เมื่ออากาศเปลี่ยนก็ถึงเวลาเปลี่ยนที่นอน เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ แต่ถ้าได้มาใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวเดิมๆ หรือเพื่อนเดิมๆ ก็ถือว่าดีไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะ ครั้งหน้า Stay Here นอนได้แล้ว จะมีที่นอนที่ไหนมาแนะนำอีก อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe กันนะคะ อย่าลืมหาเวลาอยู่กับคนที่รัก แล้วมาพักผ่อนชาร์จแบตให้กับตัวเองกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้า